สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Big แบ๊ว
Big แบ๊ว Channel วันนี้เรามาพูดถึงรถ
Channel
สอง รุ่น สอง สไตล์
เอ ดี วี
X-Max
อ่า
ผมว่ายังไงผมก็ชอบ X-Max มากกว่า
วัยรุ่นขี่กันมาโถเรามันอายุเยอะแล้วไม่ต้องธรรมดา
โอ้วัยรุ่น มันต้อง X-Max ดิวะโอ้โธ
ธรรม่ดาพอแล้วแค่นี้พอแล้วเดิมๆเนี่ย
อ้าวนี่ติ๊กเกอร์เลียนแบบปะเนี่ย
ฮะไหน
ติ๊กเกอร์เลียนแบบปะเนี่ย ติ๊กเกอร์เลียนแบบเลยเอ
เอ ดี วีเอ ดี วี ดีวะ
ดี วี ดิวะ โอ้โหเลียนแบบ X-Max มาก่อน ติ๊กเกอร์นี้ ติ๊กเกอร์นี้ต้องเป็นของ X-Max
โธ
โอ้โหก๊อป่มาชัด ซึ่งแต่ผมว่ามันความเร็วเราไม่พูดแล้วนะ
อ่ะ
อัตราเร่งแต่ผมว่าบอกได้เลยว่า X-Max ออกตัวขาดขาดแน่นอน
การขี่ใช้งานดีกว่า
ขี่ใช้งานเหรอ มาดูที่ท่านั่งก่อนเลย ท่านั่งท่านั่งมาดูนะ
อ่า
ท่านั่ง ท่านั่งผมว่าไม่ใช่เด้ไม่ใช่อย่างนั้นเด้
อ่ะ แหม ติดตลกอยู่เรื่อย
ผมว่าที่ผมว่าขาพอกันนะ พอกันไหม
นี่สบายฟ้า
เฮ้ยคันนี้พอกัน
นั่น นั่นมันยกเกียร์ไปยังไงไม่รู้
อย่ามาขิงว่าไหนมาลองลองมาลองอ่ะสบายกว่ายังไง สบายกว่าจริงป่ะ
จริง
โธ่พอกัน
ผมชอบ เอ ดี วี มากกว่า
จุดวางขาพอกันเลยแต่แฮนด์
แอนสบายสบาย
แฮนด์แฮนด์แฮนด์ handlebar คันนี้มันกว้างกว่าแล้วก็
อ่า
ยกยกแขนมากกว่า
มันผสม touring ไง
เออแต่แต่ว่าคันนั้นแฮนด์มาแฮนด์มันต่ำกว่าอันนี้แฮนด์รู้สึกว่าจะกางแขนกว่า
ทรง ง่ายๆดีกว่าวัยรุ่น มีอายุนิดนึง
ทุกคนมีอายุหมดแหละ แต่โช้คนี่
เออ
น้อยใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
X-Max SP ไม่ได้ upside down มา
อ๋อเป็นเป็นโช้คธรรมดาอยู่
แต่ช่วงล่างไม่ขี้เหร่นะ
เหรอ
ดูข้างหลังดูข้างหลัง ดูข้างหลังดูข้างหลัง
ดูหลังดูหลัง
เออลิน
เออไอ้คันนี้มันแต่งมาป่ะหรือว่ามาอย่างนี้
ไม่แต่งไม่แต่งมาอย่างนี้เลยที่เป็นตัวตัวพิเศษของเขาของ
เหรอ
X-Max ดูดู
อ๋อ
สีแดง X-Max สีแดง สร้างสีเงินธรรมดา
Edition Edition
โอ้โหบูดบูดมากเลยนี่แต่ว่าโชว่า คิดว่าโชว่ากับเออร์ลินอันไหนจะ ดีกว่ากัน
Öhlins เนี่ย
ลองไหม
Öhlins มันดีกว่าอยู่แล้ว
ก็ไม่แน่นะลองไหมลองไหมเดี๋ยวเราไปลองกันว่าช่วงล่างใครจะดีกว่ากันโอเคโอ้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเลยว่าใครช่วงล่างดีกว่ากัน
อืม อ่ะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองได้เดี๋ยวลองได้ลองดูได้ลองใครจะมีประกันเฮ้ยตัวอะไรหลบไป
เฮ้ย ไป
เฮ้ยหลบไป
อุ้ยขยะแขยง ดมกาวไม่เลิกอะเราอะไป ความคล่องตัวเราต้องยกให้เขานะ เอ ดี วี อ่ะ เพราะว่า
อ่ะ
handlebar เขาทำให้มัน control รถได้ง่ายกว่านะ แต่ว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากลอง
อะไรกัน
โอเคอะการ control รถสู้ เอ ดี วี ไม่ได้ แต่ออกตัว
ออกตัว เอ ดี วี แรงกว่า
ออกเอ้ย X-Max แรงกว่า
เหรอ
ลองไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวมาลองออกตัวกันว่าใครจะกิน
ลองแล้วไง
โอเค สรุปแล้ว ออกตัวก็ยังเสร็จ เอ ดี วี อยู่ดี <laughs>
<laughs>
ก็คือการ control รถแล้วก็ช่วงล่างก็
หน้าลอยเลยหน้าลอยนะ
เอ ดี วี เอ ดี วี control ง่ายกว่าแล้วก็
รถมีคลัตช์นี่หน้ายกเลยนะ
ใช่ แล้วก็ออกตัวก็ เอ ดี วี ก็ยังออกตัวได้พุ่งกว่า
เจ็ดร้อย
นี่รถเดิมเดิมเดิมทั้งคู่เลยนะรถเดิมทั้งคู่เลย
อ่ะ ถ้าถ้าตัวเจ็ดร้อยตัวตัวแม่มันนะหน้ายกเลยนะ
เออ นี่หน้ายก
นี่คือเกือบจะยกแล้วนะเนี่ย
ออกออกตัว ออกตัวหน้ายกเลย แบบว่ายืดขึ้นมาเลยโช้คหน้ายืดเลย
แรง อืม อืม
สรุปเลยก็คือ เอ ดี วี สมรรถนะ
feel เด็กแว้นมาเลยเนี่ยเมื่อกี้
เอ ดี วี เอ ดี วีสมรรถนะดีกว่าอย่างเห็นอย่างเห็นได้ชัด
ฮะ ดีดีดี
อย่างเห็นได้ชัดนะครับ
เออ
ทั้งเรื่องออกตัวแล้วก็การ control แล้วก็ช่วงล่าง
อืม
ให้ชนะไปเลย
อ่ะอ่ะ
แต่ความสวยคันนี้ยังสวยกว่า
อ่ะ
เราก็ยังไม่เปลี่ยนใจเพราะมันต้อง X-Max ดีวะ
ถูกใจวัยรุ่นไง
<laughs> โอเค คลิปนี้ก็พอเป็นสังเขปเนาะสำหรับใครที่กำลังลังเลระหว่างสองรุ่นนี้ก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะ แต่ว่า ยังไงมันก็อยู่ที่รูปทรงที่เราชอบอยู่แล้ว ว่าเราชอบทรงแบบไหน เราชอบทรงแบบ สปอร์ตสปอร์ตหรือว่าเราจะชอบทรงแบบอ่า touring touring นะก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนที่จะชอบแล้วกันนะความความแรงหรืออะไรไม่ไม่สำคัญอยู่ที่
ใช่มี
skill ทักษะของคนขับด้วย
ใช่ใช่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราขอจบไปก่อน
Big แบ๊ว Channel
Channel.
ไม่น่ารีบ